ต้องรีบเร่งละ100 คูณ 100ประมาณเนี้ย
งานอื่นๆเนาะงานทางโลกอะค่ะหลวงตา
ท่านให้ความสำคัญเรื่อง เนี่ยเรื่องการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมากกว่าทางโลก สมัยที่ทำงานนะ ก็เลยพยายาม ไม่ไปในเรื่อง ไอ้ทางโลกอะ เรื่องไปเที่ยวมั่งไป มีงานประชุมอะไรพวกเนี้ยไม่ไปไง งานเลี้ยงงานอะไรไม่ไป แต่ไปงานศพไปอยู่
ค่ะ
ก็ตัดปัญหาทางโลกไปทีละหน่อยละหน่อย
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
ดีที่สุดสำคัญที่สุด ห้วงเวลาแบบนี้หาได้ยากที่สุด
ถูก
แล้วเราต้องทำสุดๆ
ถูก เอาชาติเดียวเนี่ยมันจะได้ไปหลาย
ใช่ค่ะ
อสงไขยเลย หลายกลับนู่นอ่ะ เพราะมันจะรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นทุกวัน เวลาช่วงที่พักก็คือยุคว่าง ยุคว่างแล้วก็ยุคกาลิยุค หรือ กับว่างอ่ะสุญญกัปเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องขึ้นพัก ไปพักพรหมไปนู่นน่ะมันทำไม่ได้ไง
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ที่ช่วงที่ทำได้นะมันก็ต้องรีบทำไง
ค่ะ
ถ้าคนเข้าใจนะพูดถึง
ค่ะ
ไอ้แนวทางที่เราฝึกเนี่ยคือแนวทางของโพธิสัตว์ไง
ค่ะ
โพธิสัตว์ เราก็เลยสอนแบบโพธิสัตว์ก็ เพราะเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไง
ค่ะ
เราไม่ได้ตัดภพชาติเราถึงสร้างโน่นสร้างนี่ ถ้าคุณจะไม่เกิดก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก ต้องทำเลยเลย น้องมาที่ตัวเองนั่นแหละเอากำลัง ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยตัดภพชาติไปนะประมาณนั้นนะ แต่ของเรานี่ไม่ใช่นะ ยังเกิดอยู่นะ
หลวงตาเจ้าคะสิ่งที่เราคิดว่าเรายังเกิดอยู่เราจะต้องเข้าท้องทันที เราปรารถนาสิ่งนี้อันนี้เราเคยปรารถนามาแล้ว
เราก็เปิดปรารถนาแต่ช่วงที่เรานั่นน่ะมันไม่มีรอยต่อมันอย่างนี้ไง
อ๋อ
รอยต่อมันไม่สมบูรณ์ไง
มันไม่สมบูรณ์
ใช่ ตอนนี้รอยต่อพุทธะเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ที่สุดเลย
โอ้
ไม่มีใครทำได้หลวงพ่อท่านบอกว่า
โอ้เนาะ
ยุคนี้มีค่านี้ทำได้
นะ
ลองไปถามท่านดิ
ลูกเข้าใจนะเนี่ย
ลองไปถามท่านดิท่านบอกว่าในยุคนี้ไม่มีใครทำได้ยกเว้นข้าคนเดียว มันพร้อมพอดีท่านบอก คุยกับท่านได้หลวงปู่นะ
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะหลวงตา
คุยง่าย ฮะ คุยกับท่านได้โทรจิตกับท่านได้
ค่ะ
ง่าย เด็กๆมันยังคุยกับท่านได้เลย เราผู้ใหญ่เราต้องคุยได้เลยใช่ไหม
ค่ะ หลวงตาคะ ที่ว่าสุญญกัปที่หลวงตาบอกเนี่ยต้องหลังพระศรีก่อนใช่ไหมคะ
เลยพระศรีประสูญญกัปเราไม่มี
อืม
เป็นกัปที่ศูนย์ ไม่มีมนุษย์ เพราะมันร้อน บางช่วงเพราะมันหนาวเกินไป
อืม ค่ะ
เพราะมัน ลม ดินน้ำไฟลมอะ มนุษย์ไม่มี
ค่ะ
มนุษย์ต้องอยู่ในโลกของวิญญาณ ต้องขึ้นอยู่กับวิญญาณเพราะในโลกมนุษย์อยู่ไม่ได้
ค่ะ อืม
ร้อนบางยุคมันก็มีพระอาทิตย์ตั้ง 7-8 ดวงนั่น
อืม
มันไหม้มันอยู่ไม่ได้
อืม
มันอยู่ได้แค่โลกวิญญาณ บางเรื่องเกิด ลมตลอดเลย อยู่ไม่ได้ มันไม่สมบูรณ์ไง จนกว่ามันจะหายไป ถอยออกมาโลกมันหมุนถอย
ค่ะ
มันก็เกิดสมบูรณ์ มันก็เกิดมนุษย์ เกิดพืชก่อน พวกสัตว์พวกมนุษย์เกิด มันก็มาจาก โลกวิญญาณนั่นแหละ
อืมค่ะ
<laughs> โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อมไงใช่ไหม
นานนะ
มันยาวไกล นะ เดี๋ยวก็เจริญทางวัตถุเดี๋ยวก็เสื่อม นะ วัตถุที่เจริญทุกวันนี่นะเห็นนี่นะ ถ้าเกิด ภูเขาไฟระเบิดเกิดน้ำท่วมเกิดอะไรเนี่ยหายไปพริบตาเลยนะ เป็นผงแล้วนะ ในอดีตมันก็มีแบบนี้เหมือนกัน ปัจจุบันมันต้องมีใช่ไหม เหมือนทุกวันเนี่ยโลกเราเนี่ย มันไม่ปลอดภัยเพราะมันมีแผ่นดินไหวตลอด ทั้งวันเนี่ย มันไหวไม่หยุดนะเนี่ย ทีนี้พอมันไหวไม่หยุดเนี่ยมันก็ต้องเกิดโอ้ หลายอย่างเลยแต่มันจะเกิดช่วงไหนแค่นั้นเอง ใช่ไหม ไหนจะภัยธรรมชาติไหนมนุษย์จะฆ่ากันอีกมันยังฆ่ากันอยู่เลยฮะ
ค่ะ
ฆ่ากันทั่วโลกนะไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว
ค่ะ หลวงตาคะ ย้อนมาก่อน ค่ะ ตอนนี้ลูกจะย้อนมาละ <laughs> เวลาเราสวดมนต์นะคะแล้วก็ขณะที่สวดนะคะแต่ละรอบมันเป็น1 ชั่วโมงแล้วก็สัพเพในขณะที่เราสวดมนต์น่ะเราสวดมนต์ที่พักคืออาสมที่เราอยู่อะค่ะแล้วเราก็น้อมตั้งองค์พระ น้อมให้เขาตัดสายใยกรรมน้อมตั้ง เจดีย์บุญ ในขณะที่คนที่เขาสวดพร้อมๆกันถ้าเราน้อมกำลังของปู่แล้วก็ทำในสิ่งนี้ สิ่งที่เราน้อมจะเข้าไปในกระแสพุทธมนต์ไหมเจ้าคะ
เข้าโย มันเป็นการปรับเรื่องราวในชีวิตของเรา ชีวิตหลวงตาเล่หลวงปู่ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านก็ยังเกี่ยวข้องกับสัตว์
ค่ะ
บางชาติเนี่ยท่านก็ปรับโลกมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีการฆ่า
ค่ะ อ๋อ
เข้าใจไหม
ค่ะ
มีการฆ่ามีการอะไรเยอะแยะไปหมดเลย คือโพธิสัตว์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาปิดอบายภูมิมันก็เวียนบน ระหว่างมนุษย์เนี่ย ท่านจะมาชดใช้กรรมในเมืองมนุษย์
อ๋อ
เข้าใจไหมอย่างหลวงพ่อเนี่ย ท่านเกิดมา ท่านก็โดนปล้นแล้วฮะ ท่านเด็ก
อืม
โจรปล้นฆ่าบิดามารดาท่าน ฆ่าเลยนะ ท่านก็เลยอยู่กับ พี่สาวอยู่กับใครไม่รู้ อยู่กับน้าอยู่กับอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วล่ะ พ่อแม่ท่านโดนโจรปล้นฆ่าตายหมดนะ ถ้ามาชดใช้กรรมในเมืองมนุษย์ไง คือถ้าปิดอบายภูมิเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องมีกรรมอะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่มัน ใช้ในเมืองมนุษย์
ค่ะ ถ้าเราน้อมแล้วก็ ด้วยกำลังของ หลวงปู่กำลังจักรพรรดิกำลังของเทพพรหมทั้งหลายกำลังของพระไตรสรณคมในขณะที่สวด แล้วก็น้อมไปถึง หลวงปู่หลวงตาอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
มันต้องแผ่ไปกับ
คลื่นเหล่านี้ ไป
สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราแหละ
กับเราค่ะ
กับหลวงปู่กับหลวงตาอะไรพวกนี้นะ
กับ ค่ะค่ะ
พวกนี้มันเวียนว่ายตายเกิดตลอดไง
ค่ะ
มันจะดึงมาเอง
ไอ้ข้างล่าง
มันจะดึงมาเอง
อ๋อมันจะดึงมาเอง
สายใยมันจะดึงมาเอง
ค่ะ มันดีมากเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
อ้าวก็ดีดิ
ค่ะ
ก็ทำงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราไง
ค่ะ
ในอนาคตมันจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไง
อ๋อ
อโหสิกรรมกันไปแล้วไง
ค่ะ มันไม่ต้องไปขอขมาเลยกรรมเลยเนาะเราทำในนั้นเลยอ่ะ
ไม่ต้อง โดยเฉพาะพวกที่อยู่เทวดาหรือพรหมเขาหัวสีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พวกสัตว์เดรัจฉานพวกขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย เราต้องคอยปรับ
ค่ะ โอ้จริงๆมันได้เยอะมากเลยนะหลวงตา
มันสวดมนต์เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลนะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะ
ค่ะ
ถ้าเราขี้เกียจเราก็ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> เพราะเราต้องเวียนว่ายตายเกิดข้างหน้าเนี่ย ไอ้ข้างหลังที่เราทำไว้เนี่ยมันก็เกิดเกิดแต่ตายเหมือนกับเราน่ะทั้งดีหรือไม่ดี เพราะมันไม่ได้ไปไหนไม่มนุษย์ก็ข้างบนข้างล่างแล้วก็มนุษย์ข้างบนข้างล่างแล้วเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เจอกันเป็นไปไม่ได้หรอก เจอแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วเวลาเราสวดมนต์นะคะหลวงตาตามรอบอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งใน24ชั่วโมงอะค่ะที่เรา เช้ามากลางวันมาบ่ายมาเย็นมาขณะที่เราน้อมอะค่ะ ข้างบนเนี่ยรู้วาระจิตเราหมดเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
รู้การเคลื่อนไหวของมโนกรรมการคิดของเราทั้งหมด
ดูดิ
ค่ะรู้ทุกอย่างไม่ว่าเราจะซาบซึ้งถึงคุณของแผ่นดิน เราจะกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เราจะ น้อมแผ่อันนี้ท่านรับรู้ทุกอย่างเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ดู
ค่ะ ท่านไม่ช่วยเราเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเจ้าคะ เพราะนั้นเราต้องคิดดี แล้วเราก็ต้องทำดี
เออ
แล้วเราก็ต้องพูดดีใช่ไหมคะ
ใช่ จะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ ค่ะ มีใครจะถามอะไรไหมคะ
ไม่ชีถามอะไร มีอะไรถามไม่ชี เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่ง
อยากถามหลวงตาเรื่องสายใยบุญนะคะ คือหนูแค่สังเกตเวลาแบบไปตามงานหล่อพระหรือไปตามวัดหรือไปตามที่ไหนที่มันมีแสงสว่างเยอะๆเราก็จะเห็นสายใยเหมือนตะข่ายอะ เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ก็ถูกแล้วเพราะเราสร้าง สมมติว่าตอนนี้เรากำลังสร้างพระอยู่นะ พอเราสวดกันเสร็จเนี่ยพอเริ่มสวดมันก็สายใหญ่กันไปตามรูปลักษณ์ที่เราเคยสร้างอ่ะ ที่แม้ทั้งองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่ไปหมดอ่ะ มันเป็นสายใย มันเป็นตะข่าย
อย่างเงี้ยคือหนูก็นั่งพิจารณาว่าแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราเห็น แล้วเราอธิษฐานเชื่อมสายใยหลวงปู่ผ่านเรา เพื่อเชื่อมสายใยพรหมปัญโย เชื่อมสายใยจักรพรรดิผ่านเราไปที่สายใยนั้นเพื่อที่จะเชื่อมไปรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ
ใช่ ใช่ เชื่อมไปยังเจ้ากรรมนายเวรเราด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา
แผ่ไปตรงสถานที่นั้นๆใช่ไหมคะ
ผู้ที่ต้องการให้เราช่วยเหลือ ผู้ที่คิดถึงเราอะไรเนี่ย
นี่หนูก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่ทำให้เราคิดได้ตลอดเวลาเราต้องอธิษฐานบ่อยๆใช่ไหมคะ
เราต้องสวดมนต์แล้วก็แผ่แล้วก็ต้องอธิษฐาน <laughs> กลางวัน มันต้องทำตลอดอะอย่างแม่ชีเนี่ยไม่มีงานอย่างอื่นแล้ว ขับรถไปไหนก็แผ่ก็สวด ก็พิจารณาไง เขาไม่ทำนะ เขาไม่ทำทางโลกแล้วเนี่ย ใช่ไหมเขามาฝึกอย่างเดียวเขาไม่ได้บวชอะไรก็ยังฝึกอยู่บ้านเขาอะ ไม่มีภาระไงเขาก็ฝึกตลอดทั้งวันทั้งคืนนะไม่ได้ไปไหนเลยไปไหนไหมนะ ไม่ไปเขาไม่ไปไหนเลย ก็เหมือนเรามาอยู่สาขาเนี่ยเราไม่ไปไหนเอา มันก็อยู่กับบุญน่ะชีวิตอยู่กับบุญน่ะอยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอะไรพวกเนี้ย มันก็อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หมดวันเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดไปหมดไป <laughs> เนี่ยแค่เนี้ย ไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่รู้อะไรคงเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้หรอกต้องรู้มั่งล่ะ อย่างน้อยๆกับ บอกให้เขาถูกหวยได้แหละ ใบหวยได้นะเอาว่างั้นนะ
แล้วหนูขอถามหน่อยว่าสายใยบุญที่หนูเห็นเนี่ยคือเกิดจากการที่พุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านทิ้งเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราคือทิ้งเอาไว้เหมือนที่หลวงตาบอกว่า จักรพรรดิอ่ะมันไม่ใช่ของใครคือทิ้งไว้
ไม่ใช่ของใคร
แล้วก็คือหลวงปู่ท่านทำต่อแล้วหลวงตาก็ไปต่ออีกทีนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อยู่ที่คน เข้าใจเรื่องพลังงาน ใช่ไหมโอเคนะพระพุทธเจ้านะท่านไม่เกิดแล้วอ่ะ คือท่านรวมบารมีท่านแล้วเป็นปัจจุบันกรรมแล้วไม่มีอนาคตเนี่ยคือเป็นแก้วแล้ว แต่จักรพรรดิไม่ใช่ <laughs> จักรพรรดิมีตั้งแต่พระเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า องค์ปัจจุบันถ้าไม่บวกก็เป็นจักรพรรดิไงเพราะนั้นกำลังพวกนี้มันเยอะมากเลย บวกกับกำลังหลวงปู่ซึ่งเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มแล้ว ลองคิดดูมันมากขนาดไหนใช่ไหมมากจนเรียกว่าเอามาประโยชน์อะไรก็ได้อะ ประมาณนี้แหละ คือจะมัวแต่ อะไรมีอะไร อ้าว อ้าว ก็คนที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับเราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหลวงปู่กับหลวงตาไง ใช่ ไม่ต้องเล็งนะไปที่หลวงปู่แหละ เดี๋ยวท่านไปเองอะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราอะธุรกิจเรื่องงานเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ใช่ มันก็เวียนว่ายตายเกิดตลอดนะ มนุษย์วิญญาณทั้งหลาย ทุกลมหายใจเข้าออกในนั่นก็คือญาติเราด้วย <laughs> ใช่ ใช่ ปรับให้หนูหน่อย ให้เขามาช่วยเหลือเกื้อกูลหนูนะคะ ใช่ไหม มีดิ ตอนที่เขาสวดพร้อมกันนะ ขับรถก็ทำได้เนี่ย ได้เนี่ย ขับรถเนี่ยยิ่งดีด้วย ให้เทวดาหรือให้ภพภูมิตอนนั้นขับแทนเรายังได้เลย ถูก ใช้ได้ มันอยู่ที่เราจะเอามาใช้หรือเปล่าล่ะ มัวแต่คุยกันหรือเปล่าล่ะ อ้าวมีอะไร
ครับหลวงตาไอ พอดีลูกสาว เขาขยันขยอให้ถาม เวลาสวดมนต์ตอนเช้า กำลังจะไปโรงเรียน สวดมนต์ก่อนไปโรงเรียน เขาบอกว่าเขาเห็นพระพุทธเจ้าเดินลอยนำหน้ามา แล้วก็มีเทวดา หลวงปู่ดู ลอยแล้วก็มานั่งด้านหลังแล้วก็มาสวดมนต์ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อันนี้หมายความ
อ้าวก็ท่านมาสวดจริงๆมันเป็นจักรพรรดิเนี่ย
ครับผมก็อยากให้ ครับ
เป็นรูปลักษณ์จักรพรรดิ
ครับ แล้วล่าสุดนี้ก็เมื่อ2 วันนี้ก็ มองรูปหลวงปู่ดูอยู่แล้วก็ มีเงาแล้วก็มีแสงออกจากดวงตาของหลวงปู่
ใช่
กับเขานะครับ เพราะว่าเขาเห็นบ่อยแล้วเขาอยากให้ผมถามหลวงปู่ ถามหลวงปู่หลวงตา
คือพลังงานบุญเนี่ยมันจะผ่านรูปตลอดอะ ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไม่ ผ่านตลอดเวลาแต่ช่วงที่เขาเห็นนะคือ
บางทีเขาก็เห็นผี
แน่นอนนะเด็
มานั่งสวดมนต์อยู่ด้านข้างพนมมือสวดมนต์ด้วยอย่างเงี้ย
กมันเห็นอยู่แล้วฮะ
ครับคนเนี้ยนะครับ
พอเขาเห็นเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ช่วยเขาหน่อยแค่นั้นแหละ
จำไม่ได้ลูก
สมัยเด็กๆไปวัดสแกท่านก็จะบอกอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เองก็บอกให้ข้าช่วยมันเลยบอกนึกถึงข้า จะ
ผมก็อยากให้หลวงตาบอกเขาว่าให้เขามีแรงบันดาลใจที่ว่า ปฏิบัติต่อไปให้สุด ชีวิตนี้ครับ
ใช่เพราะว่า
ฟังนะลูก
มันเป็นตัวช่วยดำรงชีวิตเขาด้วย
ฟังหลวงตาหลวงตาบอกหนู
พวกภพภูมิทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกจาตุมเนี่ยจะดูแลเขาจะ เพราะเขามีผลประโยชน์ ร่วมกัน
ครับ
<laughs> เอาบุญไปเอาทรัพย์มาอะไรประมาณนั้นนะ
เห็นไหม แล้ว มี <coughs> เคสหนึ่งก็คือ อย่างพ่อผมเสียชีวิตไปประมาณ10 ปีแล้วอย่างเงี้ย เขามาเข้าฝันเขาบอกว่า พ่อจะไปแล้วนะ คือ เขาตกภพภูมิหรือว่ายังไงครับเขาจะไปเกิด
ก็เขาไปเกิดไง เขาไปเกิดเขาก็บอกว่าจะไปแล้วนะคือไปเกิดแล้วไง
ครับ
คือเขาจะต้องเกิดอยู่ไง มีอยู่สองทางใช่ไปเกิดอย่างเดียว
ไปเกิดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ ทุกคนแหละ สวดใหม่ๆเนี่ย ไม่จะฝันเห็นญาติ เคยทำบุญมามาก ไม่เคยได้เลย พอสวดเนี่ยเริ่มได้แล้ว ญาติเริ่มได้ ประมาณนั้นนะ
หลวงตาเจ้าค่ะ พอดีคนชื่ออ้อมบอกว่าเป็นหมาของหลวงปู่ไหมคะ เคยเกิดเป็นหมาของหลวงปู่ไหมคะ
ทุกคนเกิดมาอยู่แล้วล่ะ
เจ้าค่ะ
อ้าวทำไมอะ สัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วทั้งนั้นแหละ หลวงปู่มั่นไปอ่านประวัติหลวงปู่มั่นดิหลวงปู่มั่นนะท่านเคย ติดในภูมิของหมาเนี่ยมา100 ชาติอ่ะ ไม่มีใครไม่เกิดหรอกในเนี่ยมันเกิดมาหมดแล้วล่ะสรรพสัตว์ทั้งหลายกว่าจะเป็นมนุษย์
หนูจะได้สบายใจและดีใจค่ะหลวงตา
ทำไม
ก็คือเมื่อวานนี้น้องบีมเขาบอกอะค่ะบอกว่าพ่อเขาบอกว่าหนูอะ เป็นหมาของหลวงปู่ดู
ก็ถูกแล้วล่ะ
โอ้สาธุค่ะ
ก็ดีแล้วมายุคนี้เรา ดีขนาดไหนเนี่ยมาเจอท่านอีกนะ
สาธุค่ะ หลวงตาคะไหนๆมาแล้วก็แวะมาที่หนูหนูก็ถามเลยค่ะหลวงตา
นะเดี๋ยวคำถามเดียว
มีน้อง คำถามเดียวค่ะนิดเดียวค่ะพอดีน้องเขาฝากมาค่ะ
ให้คำถามเดียว
แม่เขา เสียชีวิตแล้วนะคะ62แต่ขณะที่แม่เขาเมื่อ20ปีก่อนเวลาแม่เขามีปัญหามันจะมีเสียงเสียงหนึ่งไปกระซิบบอกแม่เขาให้แก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้จนแม่เขารูปวาดรูปมาเป็นเหมือนรูปเทวดาค่ะ แล้วเขาคำถามของน้องคือว่าตอนนี้แม่เขาเสียแล้วนะคะเทวดาองค์นั้นยังอยู่ไหมคะ
อยู่ดิ
อยู่ที่รูปหรืออยู่ที่
ก็
ในรูปหลัก
อยู่ นึกถึงเขาเข้ามาแล้ว
สาธุค่ะขอบคุณค่ะหลวงตา
พระเทวดา
เป็นเสียงกระซิบข้างหูแต่ว่า
ที่ความผูกพันกับ แม่เขา เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเนี่ย เราก็ต้องไปอธิษฐาน มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ให้ดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือกัน เนี่ยบอกเงี้ย ในอนาคตเราไป มีปัญหาเดี๋ยวเขาก็มาบอกเลยนะ
ค่ะสาธุค่ะหลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้วไง
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
บางที มัวลืมไง มัวลืมมัวเพลินเดี๋ยวเขาก็ยังมาบอก
ค่ะ ทุกคนก็มีเทวดาของตัวเองเลยใช่ไหมคะหลวงตา
เทวดาจะมีก็ต้องมีบุญไว้ <laughs> มีบุญให้เขาอ่ะ
มีบุญเนี่ยเขาก็มาอยู่กับเรา
ก็อย่างเราสวดมนต์เนี่ย แล้วก็มีความผูกพันกันโดยสายใยแห่งบุญไง
ค่ะ โอเคค่ะหลวงตา
ฮะ
กราบหลวงปู่ค่ะ หนูมารายงานตัว
โอ้
<laughs> พอดีหลวงปู่พามาค่ะ
หลวงปู่พามา
ค่ะ หลวงปู่พามาจากสวีเดนค่ะ
หลวงปู่ทวดหรือหลวงปู่ดู
หลวงปู่ดูค่ะ
โอ้สาธุ
หนูพยายามอธิษฐานกับหลวงปู่มาตลอด ขอเรื่องหน้าที่การงานเรื่องทางโลกไม่เคยได้เลยค่ะ
โอ้
แต่พอหนูทุกข์มากๆ หนูหาทางออกไม่ได้ หนูก็เลยลองคุยกับหลวงปู่ว่า หนูจะมากินนอนสวดมนต์กับหลวงตากับหลวงปู่ หลวงปู่จัดให้อย่างไวเลยค่ะ <laughs> หนูขอทางโลกไม่เคยได้พอขอมากินนอนสวดมนต์หลวงปู่จัดให้เลยค่ะ
ก็ถูกแล้ว
พอหลวงปู่จัดให้ปุ๊บหนูก็เลยต้องทิ้งอย่างที่หลวงตาบอกหนูทิ้ง
เอา จริง
แฟนทิ้งงานทิ้งทุกอย่าง
จริงทุกอย่าง
แล้วก็กลับแล้วก็มาที่นี่อะค่ะ ก็เลยมารายงานตัว เพราะว่าหลวงปู่พามาส่งถึงที่มาถึงมือหลวงตาวันนี้เลยค่ะ หลวงตาก็มาที่นี่เลยวันนี้
เอาสาธุ สาธุ
ค่ะ หนูก็เลย
ขากลับไปก็อธิษฐานทางโลก
<laughs>
อธิษฐานก่อนแล้วก็กลับไป ตอนนี้มาอยู่ในกระแสแห่งธรรม
ค่ะ
กระแสแห่งบุญ ยังไม่ถึงขนาดนั้น สละแล้วยังกลับอยู่ไง ถ้าสละแล้วไม่กลับมันก็โอเคแล้ว
<laughs>
สิ่งที่ทำได้ยากนะ
หลวงตาคะพอดีหนูสวดมนต์มาเรื่อยๆแล้วหนูเห็นแต่ทุกข์อะค่ะทำไมมันไม่มีความสุขเลยอะค่ะหลวงตา
<laughs> เดี๋ยวก็สุขฮะ มันก็มีสุขมีทุกข์ระยะเวลาของสุขกับทุกข์ ทางโลกนะ
มันเป็นกรรมของหนูหรือเปล่าคะ
เป็นดิ <laughs> ไม่เป็นได้ยังไงล่ะ
มันเป็นทุกข์ทางใจอะค่ะหลวงตา
โอ้ทุกข์ทางใจ
มันเห็นอะไรก็รู้สึกทุกข์
ต้องแก้ไขในชาติปัจจุบันนะฮะ เพราะทุกข์ทางใจเนี่ยมันจะตามเราไปหลายภพชาติ ไม่เหมือนทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางกายคือการเจ็บป่วยในพวกเนี้ย เวลาเราตายมันก็ไว้เผา โรคมันก็ไปกับกายเราด้วยไง <laughs> โดนเผา ต้องรีบ รีบฝึกให้มัน ผ่านให้ได้นะโรคทางใจเนี่ย
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูเห็นแต่ทุกข์แต่ว่าหนูไม่มีกำลังจะตัดมันนะคะ
ไม่มีกำลังเพราะไม่ฝึก ถ้าฝึกไปเรื่อยกำลังมันก็จะมากขึ้น เหมือนคนโอ้ยไม่มีบุญอ้าวก็ไม่ทำมันจะมีได้ยังไงใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านก็ สมัยที่ท่าน ยังเป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยท่านก็ ทุกข์มั่งสุขมั่งอะไรใช่ไหม พอท่านรู้ท่านตั้งความปรารถนาท่านก็ไปเลยนะ ท่านก็มาจากมนุษย์อย่างเรานี่แหละ
ถ้างั้นหนูขอมา ศึกษาแนวทางหลวงตาตั้งใจเรียนแล้วหนูจะเอากำลังที่มีไปตัด เลยใช่ไหมคะ
นี่แหละ ที่เนี่ยสงบที่สุดแล้วล่ะ
สาธุค่ะ
ในบรรดาสาขาทั่วไปที่เนี่ยสงบ พื้นที่กว้างขวาง
<laughs>
ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ <laughs> อยากอยู่เงียบอยู่ในป่ามันก็ได้ ไปกลางเต็นท์อยู่ก็ได้ ข้างบนเนี่ย เพราะนั้นใครอยากวิเวกมาเลยอย่างมาเนี้ย สาขาวังเหนือเนี่ย ท่านก็ต้องมาเข้าวังนะ ก็วังเหนือไง อ้าวได้เวลาแล้ว
ขออีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับ อย่างคนที่จะมาทางธรรมได้นี่ต้องเจอความทุกข์มาก่อนใช่ไหมครับ
ไม่นะบางคนเขาก็ไม่ได้เจอหลวงตาไม่เห็นเจอทุกข์อะไรเลย
อ๋อ
มันเป็นบางคน
อ๋อครับบางคน
บางคนก็ป่วยแล้วก็เข้ามา
อ๋อ
บางคนก็ทุกข์จาก สภาพสิ่งแวดล้อมในครอบครัว บางทุกข์ก็เกิดจากงานอะไรพวกนี้ แต่พวกที่เจตนามาสร้างบารมีโดยไม่มีความทุกข์อะไรเนี่ยคือคนที่เข้าใจ
อืม ครับ เป็นการบันทึกมาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ละคนครับ
ถูกนะ
สาธุครับ
คือตอนไปเจอหลวงปู่ครั้งแรกนะท่านให้สวดมนต์ไง ท่านบอกเองต้องมีฐาน คือเวลาสวดก็อยู่กับพระ เรื่อยๆเพราะพระเนี่ย ถ้าเองเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ฐานเองจะเข้าใจเรื่องฐานกรรมฐาน เข้าใจเรื่องอดีตเราอดีตเป็นยังไง เพราะอดีตเราเนี่ยเราไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะทุกคนเนี่ยทำกรรมอะไรไว้มาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแต่จิตเราเป็นตัวบันทึก พอนึกมันก็เป็นภาพปัจจุบันเนี้ย ถึงชาติปัจจุบันที่เรานึกมันก็เป็นภาพเป็นความรู้สึกเลย ชาติที่แล้วก็เหมือนกัน